เรื่องราวของความรุนแรงระหว่างสถาบันเนี่ยนะครับ มันเป็นเหมือนกับเงาที่อยู่คู่กับกรุงเทพมานานหลายสิบปีเลย แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า จริง ๆ แล้วต้นตอของมันคืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาค่อยๆ ถอดรหัสเรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ นี่คือคำพูดจากข่าวเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นเลยว่าเหตุการณ์แบบนี้มันไม่ใช่แค่การทะเลาะวิวาทกันซึ่งซึ่งหน้า แต่มันคือการล้างแค้นที่มีการวางแผนมาอย่างดี เป็นผลมาจากสงครามระหว่างสถาบันที่มันหยั่งรากลึกมานานกว่า สามสิบ ปีแล้ว โอ้โห สามพันหนึ่งร้อยสิบสอง คือตัวเลขนี้มันอาจจะดูเหมือนเยอะนะครับ แต่พอรู้ว่ามันคือจำนวนครั้งของเหตุทะเลาะวิวาทของนักเรียนอาชีวะ ที่เกิดขึ้นแค่ในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ปีเดียวนะครับ ปีเดียว ลองคิดดูสิครับว่ามันคือเฉลี่ยเกือบ สิบ ครั้งต่อวันเลยนะ แล้วก็นี่เป็นแค่ตัวเลขที่ตำรวจบันทึกไว้อย่างเป็นทางการเท่านั้นเองนะครับ เรื่องจริงอาจจะเยอะกว่านี้อีก แม้ว่าเราจะเห็นความพยายามในการแก้ไขปัญหานี้มาตลอดนับครั้งไม่ถ้วนเลยนะครับ แต่ความรุนแรงมันก็ยังคงอยู่ และที่สำคัญคือมันถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น จากรุ่นพี่ไปสู่รุ่นน้อง มันก็เลยเกิดเป็นคำถามสำคัญขึ้นมาว่าทำไมทำไมวงจรนี้มันถึงไม่เคยจบสิ้นลงสักที พอไปดูงานวิจัยเนี่ยคำตอบมันซับซ้อนกว่าแค่เรื่องแก๊งวัยรุ่นตีกันนะครับ แต่มันมีสิ่งที่เรียกว่าพลังที่มองไม่เห็น ที่คอยควบคุมทุกอย่างอยู่เบื้องหลังครับ นี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องนี้เลย แนวคิดหลักจากงานวิจัยเขาใช้คำว่า hegemony หรือถ้าจะให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือการครอบงำทางความคิดครับ คือมันเหมือนเป็นโปรแกรมทางสังคมที่มองไม่เห็นนะครับ ที่คอยชี้นำพฤติกรรมของนักเรียนกลุ่มนี้อยู่ โดยที่หลายคนอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ากำลังถูกครอบงำอยู่ การครอบงำความคิดที่ว่านี้เนี่ยนะครับมันได้สร้างวัฒนธรรมย่อยของตัวเองขึ้นมาเลย ที่มีทั้งกฎ มีทั้งเกียรติยศ ศักดิ์ศรีที่ไม่ได้เขียนไว้ที่ไหน แต่ทุกคนรู้กัน แล้วก็ยึดถือร่วมกัน ซึ่งสิ่งสำคัญที่สุดในวัฒนธรรมนี้ก็คือ ความภักดีต่อสถาบันของตัวเองครับ และภาพนี้ก็คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเลยครับสองสถาบันที่เป็นคู่ขัดแย้งหลักๆ แต่ละที่มีสัญลักษณ์เป็นของตัวเอง อย่างปทุมวันก็คือเฟื่องทอง ส่วนอุเทนถวายก็คือดิ่งเพชร ซึ่งสัญลักษณ์พวกนี้แหละครับ ที่มันเป็นมากกว่าแค่เครื่องหมาย มันคือตัวตน คือศักดิ์ศรี แล้วก็คือสิ่งที่บอกว่าใครคือมิตร และใครคือศัตรู เอาละคำถามต่อมาก็คือ แล้วไอ้กฎที่มองไม่เห็นเนี่ย มันถูกส่งต่อกันมาได้ยังไง ให้มันคงอยู่มาได้นานขนาดนี้ งานวิจัยก็ได้ชี้ให้เห็นถึงกระบวนการที่เป็นระบบมาก ๆ เลยครับ ซึ่งแบ่งออกได้เป็น สาม ส่วนหลัก เรามาดูกันทีละขั้นตอนเลยนะครับ ว่ามันเป็นขั้นเป็นตอนยังไง เริ่มตั้งแต่การปลูกฝังความคิดให้กับนักเรียนใหม่ ตั้งแต่วันแรกที่ก้าวเท้าเข้ามาในสถาบันเลยครับ ขั้นตอนแรกเลยก็คือ พิธีรับน้อง ซึ่งมันไม่ใช่แค่การรับน้องเพื่อความสนุกสนานนะครับ แต่เป้าหมายของมันลึกซึ้งกว่านั้น มันคือการค่อยๆ สลายความเป็นตัวของตัวเองของน้องใหม่ แล้วก็หล่อหลอมให้ทุกคนกลายเป็นหนึ่งเดียวกัน สร้างความคิดที่ว่ามีแค่พวกเรากับพวกเขาที่เป็นศัตรูตั้งแต่วันแรกเลย พอสร้างความเป็นกลุ่มก้อนได้แล้ว ขั้นตอนที่ สอง ก็ตามมาครับ คือการถ่ายทอดสิ่งที่เรียกว่า ความทรงจำของสถาบัน คือรุ่นพี่จะเล่าเรื่องราวต่างๆ ให้รุ่นน้องฟัง ใครคือศัตรูของเราทำไมเราต้องเกลียดเขา เล่าเรื่องความแค้นในอดีต แล้วก็ที่สำคัญคือ สอนยุทธวิธีในการต่อสู้ เหมือนเป็นการสร้างประวัติศาสตร์แห่งความเกลียดชัง ให้มันมีชีวิต แล้วก็ส่งต่อกันไปเรื่อยๆ แล้วสุดท้ายขั้นตอนที่ สาม คือการตอกย้ำทุกอย่างด้วยประสบการณ์จริงครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมในเหตุการณ์ความรุนแรงด้วยตัวเอง หรือแค่การได้ไปเห็นเหตุการณ์ มันคือการเปลี่ยนบทเรียนความเกลียดชังที่ได้ยินมา ให้กลายเป็นความจริงที่จับต้องได้ กลายเป็นทักษะการเอาตัวรอดในโลกของพวกเขาไปเลย พอเราเข้าใจกระบวนการทั้งหมดนี้แล้วเนี่ยนะครับ มันก็เหมือนกับว่าเราเจอกุญแจที่จะใช้รื้อมันแล้ว ซึ่งในงานวิจัยก็ได้เสนอแนวทางเอาไว้หลายวิธีเลยครับ เพื่อที่จะหยุดวงจรนี้ แนวทางแก้ปัญหาก็จะเน้นไปที่การเข้าไปทำลายแต่ละข้อต่อในวงจรที่ว่ามานี่แหละครับ ตั้งแต่การพยายามตัดตอนไม่ให้มีการถ่ายทอดเรื่องราวความรุนแรง ไปจนถึงการสร้างวัฒนธรรมองค์กรแบบใหม่ ปลูกฝังค่านิยมดีๆแทน เฝ้าระวังพฤติกรรมอย่างใกล้ชิด หรือแม้กระทั่งพยายามสร้างการสื่อสารดีๆ ระหว่างสถาบันคู่อริ แต่ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือเรื่องนี้มันไม่ใช่ปัญหาของสถาบันใดสถาบันหนึ่ง หรือเป็นเรื่องของเด็กๆ เท่านั้น แต่มันคือปัญหาระดับสังคมเลยครับ เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาจะสำเร็จได้ ก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่ายจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นสถาบันเอง ครอบครัว และก็สังคมในภาพรวมด้วย สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันต่อนะครับว่า ในเมื่อความรุนแรงมันเป็นเหมือนรหัสที่ถูกสร้าง ถูกเขียน แล้วก็ถูกสั่งสอนต่อๆกันมา ถ้าเราอยากจะหยุดมัน เราก็คงต้องช่วยกันเขียนรหัสชุดใหม่ขึ้นมา ซึ่งเป็นรหัสของความเข้าใจและสันติภาพ ซึ่งมันก็คงต้องใช้ความพยายามและความตั้งใจไม่แพ้กันเลยครับ